เทศกาลตรุษจีนไม่เป็นแต่เพียงแค่การเฉลิมฉลองนะครับ แต่ยังเป็นเทศกาลในการเสริมสิริมงคลด้วย และหนึ่งในการเสริมสิริมงคลก็คือการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา นั่นก็คือเซี่ยวหรือว่าห่าวในภาษาจีนนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นหลักคิดของชาวจีน แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อรากเหง้าของผู้ที่มาก่อนนั่นเองนะครับ และสำหรับธรรมเนียมในการไหว้บรรพบุรุษแบบนี้ การที่เราแสดงออกซึ่งความเคารพและความกตัญญูจะนำมาซึ่งความเป็นมงคล การที่ทำให้ครอบครัวนั้นสุขสงบและเปี่ยมไปด้วยความรุ่งเรืองนั่นเองครับ แต่นอกเหนือไปจากการไหว้บรรพบุรุษแล้วนะครับ คนจีนครับยังมีค่านิยมในการที่จะไหว้ไฉเฉินเย่ บางคนบอกเอ๊ะไฉเฉินเย่คืออะไร ไฉสิงเอียงนะครับ ก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพื่อเสริมสิริมงคลและก่อให้เกิดความมั่งคั่ง ดังนั้นในเทศกาลตรุษจีนนะครับ เราจะได้ยินคำอวยพรที่มีความเกี่ยวข้องกันกับความมั่งคั่ง เช่นไฉเหยียนกว่างจิ้น ขอให้เงินทองไหลมาเทมา จินอี้มันถัง ทั้งทองและหยกเต็มบ้านไปหมดเลย จีเสียงหรูอี้ สมประสงค์ ดังที่ได้มีความตั้งใจกันเอาไว้ ว่านชื่อหรูอี้ หมื่นเรื่องราวขอให้สมประสงค์ ว่านชื่อเซิงอี้ หมื่นเรื่องราวขอให้สำเร็จ เซียเหอเย่เซิง มีความหมายว่าขอให้บ้านนั้นสามัคคีกลมเกลียว ธุรกิจมั่งคั่ง และคำมงคลซึ่งเป็นองค์ประกอบของคำเหล่านี้ครับ หลายๆครั้งเลยจะถูกนำไปตั้งชื่อเป็นชื่อคนครับ เช่น ซิ่งหลง ก็คือเฮงหลง จะได้ยินชื่อคนหรือชื่อธุรกิจที่มีชื่อคำว่าเฮงหรือคำว่าหลง นอกจากนี้ครับคำว่าหลงคำนี้ก็สอดคล้องกันกับส่วนหนึ่งของพระนามของจักรพรรดิเฉียนหลงนั่นเองนะครับ อีกคำหนึ่งครับคำว่าเซ้งหรือว่าเสงก็แปลว่ารุ่งเรืองก็จะมาจากคำอวยพรแบบนี้นี่แหละครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีปลาครับ เพราะคำว่าปลาในภาษาจีนคือคำว่าหยี ไปพ้องเสียงกับคำว่าหยีที่แปลว่าเหลือกินเหลือใช้ ดังนั้นก็เป็นอาหารมงคลที่บอกว่าชีวิตของเราจะมีเหลือกินเหลือใช้ อีกส่วนหนึ่งขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือผลไม้นั่นก็คือส้มครับ เฉิงจื้อ ถามว่าทำไมจึงเป็นส้ม ข้อแรกครับ สันฐานของส้มนั้นเหมือนกับก้อนทองคำ นำมาซึ่งความมั่งคั่ง นอกจากนี้คำว่าเฉิงจื้อ เฉิง พ้องเสียงกับคำว่าสำเร็จ บางคนก็พูดว่าเป็นสัญลักษณ์ในการนำมาซึ่งความสำเร็จด้วย แต่ว่าเวลาที่เรามีผู้ใหญ่ในบ้านครับ บางครั้งเราอยากที่จะอวยพรให้ท่านนี้เนี่ยมีอายุยืนด้วย ดังนั้นจึงมีสิ่งที่เรียกว่าซิ่วถอ ภาษาจีนกลางว่าโซ่เถานั่นเองนะครับ เป็นการอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนั้น ท่านมีอายุยืนยืนนั่นเอง เพิ่มให้นิดหนึ่งครับ บนซิ่วท้อตรงนี้ก็จะมีคำอวยพรอีกครับ ฝูหรูต้งไห่ ขอให้มั่งคั่งเหมือนทะเลตะวันออก อีกหนึ่งประโยคครับ โซ่ปีหนานซัน ขอให้อายุยืนเหมือนกันกับภูเขา ทางตอนใต้นั่นเองครับ อีกหนึ่งตัวอักษรจีนมงคลที่เราจะเห็นบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวอักษรตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่โดดๆด้วย และบางครั้งเนี่ยตัวอักษรตัวนี้ก็จะถูกคว่ำเอามาด้วย นั่นก็คือตัวอักษรที่มีคำว่าฝู ฝูแปลว่าอะไรครับ แปลว่าโชคลาภนั่นเอง ถ้าใครคิดไม่ออกเวลาที่เราเห็นฮกลกซิ่วคำว่าฮกนั่นแหละครับ ก็คือคำว่าฝูที่ว่าถึงนี้ฮกคำนี้เป็นคำอักษรมงคลครับ เพราะแปลว่าโชคลาภ และในบางครั้งเราก็จะเห็น เอ๊ะ ทำไมเขาถึงจะต้องมีการกลับหัวด้วย เพราะว่าเวลาที่เราบอกว่าโชคลาภมาถึงแล้ว ฝูเต้าเหรอ คำว่าเต้าที่แปลว่ามาถึงไปพ้องเสียงกับคำว่าอีกหนึ่งเต้า เต้านั้นแปลว่ากลับหัวในภาษาจีนครับ ดังนั้นเวลาที่แปะป้ายเอาไว้ และมีการแปะป้ายกลับหัว เขาจะอ่านได้ว่าฝูเต้าเหรอ หรือว่าโชคลาภนั้นมาถึงแล้วนั่นเองครับ คนจีนในประเทศไทยเองก็จะมีหลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนกวางตุ้ง คนจีนแต้จิ๋ว คนจีนแคะหรือว่าฮักก้า คนจีนไหหลำนะครับ และคนจีนหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ต่างก็จะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำอวยพรเองอาจจะมีความแตกต่างกันไปแต่ละสำเนียงของภาษาจีน แต่ทั้งหมดนะครับล้วนแต่เป็นคำอวยพรที่เกี่ยวกับการเสริมสิริมงคล อวยพรให้มีความรุ่งเรือง มั่งคั่ง มีความสุข และมีความสามัคคีในครอบครัวทั้งสิ้นครับ และในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ถึงแม้โลกของเราจะเคลื่อนไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว จีนเองสามารถที่จะส่งจรวดไปยังอวกาศได้แล้ว แต่กระนั้นครับ การสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมตรุษจีน การเฉลิมฉลองตรุษจีนยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับ ตรุษจีนเองไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการสืบต่อวัฒนธรรมของคนจีนจากรุ่นสู่รุ่น และการเสริมสิริมงคลสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะเดินทางมาถึงครับ